เรื่องคดีสำคัญที่ช่อง 8 ตามมาตั้งแต่วันแรกเลย กรณีเสี่ยฟาร์มไก่ชนคุณผู้ชมฮะเสี่ยหมาดหรือเสี่ยขนบแกสาบสูญไปจนถึงวันนี้
ค่ะ
เมื่อวานเราได้หลักฐานสำคัญก็คือรถเสี่ยอย่าลืมนะฮะจากชุมพรแกล่องมาจากใต้แล้วมาจอดทิ้งที่นครพนมอีสาน จนเมื่อวานช่อง 8 ได้หลักฐานที่แรก ผู้หญิงปริศนา2คนขับรถเสี่ยในนครพนมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เอารถเสี่ยไปจอดกินก๋วยเตี๋ยว เปิดภาพวงจรปิด คุณผู้ชมฮะเราตามนะฮะเราไม่ได้ทิ้งว่า2คนไปไหน และคุณผู้ชมครับ ปรากฏผู้หญิง2คนนี้ลางานนะฮะ หลังจากออกอากาศไป เราไปเจอว่าผู้หญิง2คนนี้คนหนึ่ง เป็นคุณครูถูกไหมฮะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งเป็นใครนะครับ
เป็นทางด้านของคุณมุกเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของร้านทำเล็บอยู่ในนั้น
แต่ผัวเนี่ยเป็นเจ้าของเต็นท์รถ
คน ขายรถมือสองค่ะรับซื้อขายรถมือสอง
ขายรถมือสอง คุณผู้ชมฮะประเด็นก็คือ2คนที่เราขึ้นชื่อเนี่ยฮะขับรถของเสี่ยหมาด
อืม
แล้วคำถามคือทำไมรถเสี่ยถูกทิ้งอยู่กลางป่า
ค่ะ
เธอ2คนเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะทีมข่าวของเราตามไปที่โรงเรียนเลย เราพบว่าอุ๋มเนี่ยเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้
ค่ะ
ในเขตอำเภอโพนสวรรค์ครูด้วยนะฮะตัดภาพไปที่เพื่อนครูนะครับจะได้ไม่เสียเวลา เราไปเจอกับเพื่อนครูอุ๋มนะฮะ ปรากฏว่าครูอุ๋มที่เห็นในวงจรปิด ครูอุ๋มลาธุระครับ2วัน โดยเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าตกใจฮะเพิ่งมารู้จากช่อง8ว่าเฮ้ยทำไมครูอุ๋มขอวงจรปิดด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ฮะที่เห็นครูอุ๋มฮะ ครูอุ๋มเนี่ยทำไมอยู่ๆไปอยู่ในรถของเสี่ยซึ่งหายสาบสูญ
ค่ะ
ขณะเดียวกันปกติครูอุ๋มเนี่ยเราก็ถามว่าทำงานเนี่ยเวลามาทำงานทำงานด้วยรถอะไร ครูอุ๋มแกจะขี่มอเตอร์ไซค์ฮะ
ค่ะ
แต่ในภาพวงจรปิดดันไปว่าครูอุ๋มขับฟอร์จูเนอร์
อืม
แปลกจริงฮะ เห็นบอกว่าครูอุ๋มไม่มีอาชีพเสริมใช่ไหม
ค่ะ
นี่แต่เหตุการณ์นี้เพื่อนครูยังติดต่ออุ๋มไม่ได้เลย
อืม
หลังจากออกอากาศไปลองฟังเสียงเพื่อนก่อนนะฮะเพื่อนครูอุ๋มฮะ
ครูแกขับรถอะไรมาทำงาน
เหรอคะ ก็ขับรถมอไซค์บ้างรถเก๋งบ้างก็
เคยเห็นแกขับรถฟอร์จูเนอร์สีขาวบ้างปะ
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเห็นรถเก๋งสี
รู้จักเพื่อนครูที่ทำเล็บเจลปะ
ไม่รู้จักถ้ามาทำงานก็บางวันก็ขับมอเตอร์ไซค์บางวันก็ขับ
แกลามากี่วันแล้วเนี่ย
วันนี้วันที่สอง
แล้วแกบอกมาลาไป
ผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้น้องมนตามไปเจอคุณเป็นครูคุณไม่ต้องหนีนะฮะเพราะคุณต้องเปิดเผยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเสี่ยก็สาบสูญไปด้วยคือคุณอาจจะไม่ใช่ต้นทางเพราะต้นทางเนี่ยจาก
ค่ะ
ชุมพรเนี่ยดันไปเจอชายปริศนาใส่แว่นอยู่ที่สุราษฎร์แล้วปลายทางดันเป็นพวกคุณ2คนคุณผู้ชมครับปรากฏเราไปเจอแม่น้องอุ๋มแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็ถามบอกแม่พูดความจริงหน่อยเสี่ยสาบสูญแต่ครูดันไปขับรถเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ คือลักษณะนี้จริงๆคุณแม่เนี่ยนะต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยน้องมนเนี่ยไปคุยกับคุณแม่แล้วแต่ไม่รู้เป็นคุณแม่น้องอุ๋ม
เอาเหรอ
แล้วเมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่าไม่รู้จัก2คนที่ขับรถฟอร์จูเนอร์ของเสี่ย
อ่ะ
แต่กลายเป็นว่าน้องมนวันนี้ไปได้ข้อมูลจากทางด้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านก็เลยรู้ว่าอ้าวคนที่เราคุยเมื่อวานเป็นคุณแม่น้องอุ๋มเหรอ
แต่ไม่ยอมบอก
แต่ไม่ยอมบอกวันนี้น้องมนก็เลยมาคุยอีกครั้งขอให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยประสานปรากฏว่าคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยก็เลยมีการพูดคุยบอกว่า
อ้าว
จริงๆอ่ะแม่ก็อยากจะบอกว่าลูกแม่ไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเสี่ยหมาดหรอกนะแล้วรถที่อุ๋มขับไปที่นครพนมกับมุกเนี่ยฟอร์จูเนอร์สีขาวเนี่ยมันเกิดจากว่ามุกชวนอุ๋มลูกแม่เนี่ยไปร้านทำผมอยู่ในเมืองโดยมุกบอกว่าอุ๋มขับรถให้หน่อยเพราะว่ามุกไม่คุ้นเคยเส้นทางในเมืองเนี่ยนะคะอุ๋มก็เลยไปเป็นเพื่อนเพราะเขาสนิทกันมากมาตั้งแต่เด็กแล้วก่อนที่จะไปทำผมพอไปทำผมเสร็จแล้วเขาก็ไปแวะร้านก๋วยเตี๋ยวตามกล้องวงจรปิดนี่แหละ
อ้าว สรุปแล้ววันนี้ลูกสาวแม่เครียดมากเห็นบอกตำรวจเรียกสอบเลยนะหลังจากภาพมีการเผยแพร่ไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะตำรวจเรียกสอบครูอุ๋มแล้วนะฮะ
ค่ะ
แสดงว่ารถคันนี้ต้นสายปลายเหตุมันต้องกลับมาจากเพื่อนเขาชื่ออะไรนะเม
มุกค่ะ
มุกดันบอกว่าไปแวะร้านเสริมสวยแล้วเหมือนกับให้อุ๋มเนี่ยเป็นคนขับอุ๋มแกก็เลยขับฟอร์จูเนอร์มาแล้วอุ๋มก็ไม่รู้ว่าเสี่ยเนี่ยคือเจ้าของรถ
ค่ะ ค่ะ
ลองฟังเสียงแม่อุ๋มนะฮะเปิดใจเนี่ยฮะเป็นครั้งแรกฮะ
หรือว่ายังเก็บตัวเอาไว้
น้องก็บอกว่าน้องไม่ยุ่งน้องไม่รู้จักก็ถามอย่างงี้บอกอย่างงี้เนาะ
อืม
บอกว่า ไม่รู้
ครับ
ก็ไม่รู้คือเพื่อนชวนไปทำผมก็ไปแบบว่าขับไม่ไหวเข้าในเมืองเลย
จ้ะ
ให้น้องขับแบบนี้นะขับรถไม่เก่ง
จ้ะ แล้วเพื่อนก็คือไปพร้อมกับน้องเลยใช่ไหมฮะ
ตำไป วันที่ตำรวจมา
ค่ะ
ไปด้วยกันหมดเลย
ไปด้วยกัน
จริงๆแม่ไม่ได้ถามเลยเหรอว่าอยู่ๆเขามีคนมาแจ้งเขาเลยไปขับทิ้งไว้ตรงนั้นไม่รู้จะทำยังไงทำไม่ถูก
ไม่น้องก็ไม่ได้เล่าอะไรให้แม่ฟังนะ
แต่แม่ทราบใช่ไหมว่ารถถูกไปจอดทิ้งเอาไว้อะครับ
ไม่รู้เลย
อ๋อ
วันที่มาจอด
จนว่า ตำรวจมาแม่
ถึงรู้
รู้ว่าน้องน่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนี่ฮะสองสาวอย่าไปไหนนะฮะกลับมาตรงนี้ มุกคือตัวละครสำคัญ
ค่ะ
ปรากฏเราก็ไปเจอว่ามุกเนี่ยสามีเขาทำอู่รถซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาผิดนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะแต่มุกต้องปรากฏตัว น้องมนไปเจอว่าอู่รถเนี่ยมันมีลักษณะ ทีมงานต้องขึ้นภาพซากรถฮะซากรถเลยขึ้นซากรถมาเลย
ค่ะ
อันนี้สำคัญกว่า รถจอดทิ้งในป่าของเสี่ย
ค่ะ
ดูฮะ นี่เป็นลักษณะการซ่อมรถของอู่
ค่ะ
ซ่อมรถ นี่ฮะ
อืม
แล้วถ้ารถไม่ไปอยู่ในป่า อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
แล้วเสี่ยตายหรืออย่างนี้ด้วยความเคารพนะฮะ ญาติบางคนสงสัยว่าเสี่ยตายแล้ว นี่คือสภาพเวลาเขาซ่อมรถผมใช้คำว่าซ่อมนะ คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้เหลือคนเดียวก็คือมุกตัวละครสำคัญปลายทางก่อนรถอยู่ในป่า เราไปได้วงจรปิดมาอีกร้านเสริมสวยเพราะเมื่อกี้ครูอุ๋มกับมุกไปแวะร้านเสริมสวยดูวงจรปิดฮะเป็นยังไงครับเมย์
ค่ะ ค่ะ เป็นวงจรปิดตอนประมาณ 10:37 น.
นี่รถเสียนะฮะ
ของวันที่ 4 กุมภาพันธ์ก่อนที่ตำรวจจะไปเจอรถเนี่ยนะคะรถเสี่ยเนี่ยมาจอดอยู่บริเวณหน้าร้านเสริมสวยแล้วค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคุณมุกแล้วก็คุณอุ๋มเนี่ยก็จะลงจากรถเพื่อเข้าไปที่ร้านเสริมสวยเพราะเขามีการจองร้านเสริมสวยเอาไว้จากทางด้านที่คุณแม่เล่าเนี่ยนะคะซึ่งหลังจากจอดอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ลง เนี่ยพอขาอันนี้ขากลับมาแล้วค่ะ
โอ้โห
ขึ้นรถคุณอุ๋มเนี่ยก็จะขึ้นขับแล้วคุณมุกก็ขึ้นนั่ง ซึ่งหลังจากวงจรปิดตัวนี้เขาก็จะไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต่อนั่นเองนะคะ แล้วก็ทางด้านของเจ้าของร้านเสริมสวยเนี่ยก็ให้ข้อมูลด้วยว่าจริงๆอุ๋มเนี่ยครูอุ๋มเนี่ยเป็นลูกค้าที่นี่ประจำแล้วก็วันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่เห็นในวงจรปิดเนี่ยอุ๋มมาทำผมอุ๋มจองมาตั้งแต่ 28 มกราเนี่ยนะคะปีหนึ่งเขาจะมาทำ2 ครั้งมาดัดลอนอะไรทำนองเนี้ยนะคะซึ่งมุกกับอุ๋มเขาก็ไม่ได้มีท่าทีผิดปกติอะไร
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตามต่ออีกยังไม่จบนะฮะเพราะฉะนั้นมุกต้องออกมาเปิดได้แล้วว่าคุณน่ะ
ค่ะ
ขับรถเนี่ยใครหามาให้ แล้วเสียตายหรือยังคุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ฮะ ต้นทางคือชุมพรก็ไม่จบฮะเพราะเสียหายจากชุมพรนะฮะแล้วรถไปจับภาพได้ที่สุราษฎร์เป็นชายใส่แว่น
ค่ะ
ผมไม่ต้องทวนแล้วเพราะเราเล่ากันมาหลายรอบตัดภาพไปที่เมียคนที่สองเลยฮะเพราะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม เมียคนที่สองน่าจะเป็นคนที่อยู่กับเสี่ยเพราะมันมีวงจรปิดก่อนเสี่ยจะหายตัว
ใช่ค่ะ
เสี่ยแกไปหาเมียคนที่สองก็คือน้องเก๋
ค่ะ
แล้วแกก็กลับบ้านไปหาเมียหนึ่งก็คือเจ๊อ้วน วันนี้เราเจอน้องเก๋แล้ว
ค่ะ
เทียบกับวงจรปิดฮะก่อนเสี่ยจะสาบสูญไปครับขึ้นมาด้วยฮะ วันนี้เราก็ถามบอกเก๋พี่ก็เห็นนะว่าเสี่ยเนี่ยมาหาเก๋แล้วมันเป็นยังไงกันแน่เพราะเดิมทีเมียหนึ่งเนี่ยเขาอ้างว่าเสี่ยเอาเงินมาปนเปื้อเก๋เป็นล้านแล้วเสี่ยก็สาบสูญไปวันนี้เก๋ร้องไห้ฮะเก๋ยืนว่าพี่หนูไม่เกี่ยวจริงๆกับการหายตัวไปครั้งนี้แล้วเก๋ก็บอกว่าตอนที่ผัวหนูจะหายตัวไปหนูก็ไม่ได้ทะเลาะกับเสี่ยด้วย ยอมรับว่าสามีอาจจะเครียดอะไรบางอย่างยอมรับว่าจริงๆแล้วก่อนสามีจะสาบสูญไปเนี่ยเขาแวะมาหาหนูแล้วเขาก็น่าจะไปบ่อนไก่ถูกไหมฮะแล้วหลังจากนั้นเอาแหละหนูก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะขัดแย้งอะไรยังไงกับใครเนี่ยนะฮะเราก็ถามบอกเก๋แต่ระหว่างทางเนี่ยภาพชายปริศนาครับที่ใส่แว่นฮะที่มันไปปรากฏโผล่อยู่ในรถเสี่ยที่สุราษฎร์ธานี ภาพชายปริศนา น้องเก๋ก็ยืนยันว่าหนูก็ไม่รู้จักอีก นี่ฮะ เธอร้องไห้ และต้องบอกกันนะอันนี้แฟร์กับเก๋เลยเก๋คือผู้หญิงคนแรกที่กล้าเปิดหน้าให้สัมภาษณ์แล้วนะตั้งแต่วันแรกแต่ตอนนี้เข้าใจว่ากระแสมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วข่าวนี้เก๋เลยขอให้เบอร์หน้าเราก็เบอร์ให้
ค่ะ
ร้องไห้
ค่ะ
ลองฟังเสียงเก๋เปิดใจบ้างฮะ
ก็เลยเลื่อนมา
คิดถึงเขาใช่ไหม
ก็แค่อยากให้เขากลับมา
อืม
อยากให้พี่เก๋กลับมาเนาะ
อืม
กี่วันแล้วพี่เก๋ที่เรา
เห็นโพสต์ทุกวันเลย
รอละหมาดเนี่ย
รอทุกวันค่ะ
อืม
ก็ว่างอ่ะพี่ว่างก็ยังไงก็ให้แกกลับมาจะกลับมาแบบไหนก็
อืม
ยังไงอยากให้แกกลับมา
พี่เก๋ผมขอโทษที่ต้องถามนะวันนั้นน่ะเขาสงสัยกัน ว่า สองทุ่มยี่สิบหกอ่ะที่พี่เก๋ขับรถกระบะออกจากบ้านอ่ะ
เอาขยะไปถุม
เอาขยะไปทิ้งเฉยแล้วค่อยกลับมาตอน3 ทุ่มใช่ไหม
ไม่ถึงค่ะออกไปไม่นาน
พี่เก๋แล้วละหมาดตอนที่แกจะออกไปอะแกได้โมโหหรือโกรธอะไรพี่เก๋ไหม
ไม่ค่ะพอดีรถจะเอาขยะขึ้นรถก็เลยเลื่อนมาออกมาข้างนอกซึ่งปกติเนี่ยรถมันอยู่ข้างในแกปิดทุกครั้งอ่ะก็คือแกเลื่อนทุกครั้งแกก็ไม่ได้แลอยู่แล้ว
คุณผู้ชมครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้กลับมาฮะประเด็นก็คือพอเก๋เขาไม่รู้เรื่องแล้วเก๋ผมย้ำนะคือคนแรกเลยที่บอกว่าช่วยตามหาผัวหนูหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนาดเดียวกันเมียหลวงคือเจ๊อ้วนเจ๊อ้วนเนี่ยวันนี้โดนเรียกสอบนะฮะตัดภาพไปที่เจ๊อ้วนเลยเจ๊อ้วนเนี่ยแกไม่ค่อยคุยกับสื่อ
ค่ะ
และแกก็บอกว่านั้นแกเดินไม่ไหวแกผงกหัวจากที่บ้านแล้วแกเหมือนว่าเสียเนี่ยเสียงรถมาสตาร์ทออกไปแกก็ไม่สนใจแล้วผัวแกไปไหนรู้อีกทีคือสาบสูญคืออย่างนี้เจ๊อ้วนเนี่ยเคยถูกระบุว่าก่อนที่เจ๊อ้วนเคยมีประวัติเรื่องคดีความนะฮะ
ใช่
แล้วคนกำลังสงสัยว่าผู้ชายใส่แว่นใช่ญาติเจ๊อ้วนหรือเปล่าปรากฏนี่เจ๊อ้วนก็ไม่ค่อยตอบเหมือนเดิมแกว่ายังไงบ้างวันนี้
ใช่ แกก็บอกว่าไม่รู้เรื่องฉันอยู่แต่บ้านขาไม่ดีผ่าตัดออกมามันไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะคะคือทางด้านทีมข่าวก็พยายามที่จะถามต่อว่าแล้วผู้ชายที่ใส่แว่นที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ย เจ๊อ้วนรู้จักหรือเปล่าเนี่ยนะคะเจ๊อ้วนก็บอกว่าไม่รู้จักแล้วก็ไม่คุ้นหน้าคนเหล่านี้เลยนะคะผู้สื่อข่าวพยายามถามอีกมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงสามีไหมแกไม่ตอบค่ะแล้วก็รอให้ตำรวจไปส่งบ้านเลยค่ะ
ครับแม่ แม่ไปไหนมันร้อน
สารวัตรไปกับสารวัตรก็ได้พี่รันแกไปแล้ว
อันนี้รถเอารถเข็นที่แม่มาจากบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
แล้วของที่นี่
อ๋อของที่นี่
แม่เมื่อวานที่ลุงลานให้ดูรูปเนี่ยคุ้นหน้าไหมฮะ ไอคนที่ขับรถ ผู้หญิงสองแม่เมื่อวานที่ลุงลานให้ดูรูปเนี่ยคุ้นหน้าไหมฮะไอคนขับรถ ผู้หญิงสองคนกับไอชายแว่นนะครับ ไม่คุ้นเลยเหรอครับแม่ครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลย
แล้วผู้หญิงสองคนที่นครพนมคุณแม่รู้จักไหมคะ
ไม่รู้เลย
เราไม่ได้ไปไหนกับใครไม่รู้จักอะไรขามันหัก
อืม
ทั้งสองข้าง
คุณแม่ครับแล้วลูกเขยคุณแม่ตอนนี้แกยังอยู่กับลูกสาวคุณแม่ไหมหรือว่า
ก็อยู่ปกติดีนะคะทำสวนทำ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นประเด็นคือแต่ต้องยอมรับว่าเจ๊อ้วนแกเดินไม่ได้จริงนะแกเดินแบบลำบากมากแล้วแกบอกวันที่เกิดเรื่องเนี่ยเหมือนรถผัวกลับเข้ามาแล้วผัวก็ออกไปโดยฟอร์จูเนอร์เพราะแกเห็นแสงไฟแยงเข้ามาเนี่ยนะฮะล่าสุดคุณผู้ชมฮะไปดูภาพตอนที่ฟอร์จูเนอร์ยังอยู่ในชุมพรรถเนี่ยมันขับเร็วจริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนที่ขับออกไปเนี่ยมันมีภาพนะฮะตอน สองทุ่ม46รถของเสี่ยหมาดขับออกจากบ้านอย่างรวดเร็วเห็นไหมฮะไปแล้วใช่ไหมเนี่ยมองไม่ทันเลยเงยหน้าขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะ นี่
คือต้องบอกว่านี่เป็นเส้นทางที่เพียงแค่17นาทีหลังจากที่เบาะแสสุดท้ายที่น้องเก๋ภรรยาคนที่2คุยกับเสี่ยหมาดเนี่ย
คือคุณผู้ชมฮะตอนแรกเนี่ยเก๋เขาโทรไปเนี่ยนะฮะเก๋เมียสองเนี่ยเขาโทรไปเขาบอกว่าได้ยินเสียงบงเบ้งบงเบ้งเหมือนอยู่ในบ่อนไก่
อืม ใช่
แล้วเขาก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อืม
แล้วพอน้องเก๋เขาวางหูอะไรต่างๆไปใช่ไหมเห็นบอกว่ามันก็จะมีนี่ใช่ป่ะภาพนี้
ใช่ก็หลัง
มันจะตัดมาเป็นภาพรถเสี่ยขับออกจากบ้านอย่างรวดเร็วซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าใช่เสี่ยขับหรือเปล่าเพราะที่สุราษฎร์มันดันกลายเป็นผู้ชายปริศนา
ใช่ อืม ค่ะ
ส่วนเมียหลวงเจ๊อ้วนก็ดันไม่พองกหัวดูด้วยว่าผัวกลับบ้านหรือเปล่ารู้แต่ว่าเสียงฟอร์จูเนอร์สตาร์ทเพราะแกบอกแกเดินไม่ไหวแกเห็นแสงไฟสาดเข้ามาปุ๊บแกก็เลยเหมือนกับสงสัยผัวกลับและผัวก็ออกไปอีกจากบ่อนไก่
อืม ค่ะ
นี่ฮะ คุณผู้ชมฮะนี่คือคดีที่ช่อง8ตามกันมาตั้งแต่ตอนต้นเลยเนี่ยนะฮะแล้วเราก็ได้ภาพจริงมันมีภาพในกรุงเทพอยุธยาจังหวัดอะไรนะสมุทรสาครป่ะ
ใช่ค่ะสมุทรสาครพระราม2อะค่ะแล้วก็อยุธยาสระบุรี แล้วก็ไปที่นครพนม
นี่ เห็นไหมฮะนี่แต่ละจังหวัดเดี๋ยวลองดูของกรุงเทพปริมณฑลมาเลยก็ได้นะฮะลองประมวลให้ดูหน่อยวันนี้เพราะเข้าใจว่าอ๋อลืมเล่าท่านผู้บัญชาการภาค8ใช่ไหม
ค่ะ
ท่านบอกขอเวลาอีก3วัน
อืม
คุณผู้ชมฮะช่อง8เนี่ยเป็นช่องแรกที่ได้วงจรปิดครบทั้งหมดเลยนะฮะเส้นทางที่รถหนีตั้งแต่ชุมพรไล่มาแม้กระทั่งในกรุงเทพทีมงานสลับกรุงเทพกับปริมณฑลมาเลยก็ได้ฮะสลับวงจรปิดกรุงเทพกับปริมณฑลขึ้นมาเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนี่ยนะฮะมันยังมีตัวที่เรายังเปิดไม่ทันในรายการเนี่ยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งในกรุงเทพซอยเจริญนคร52หรือแม้แต่ลานจอดรถเจริญนคร52อย่างที่บอกรถมันออกจากชุมพรมันไปโผล่สุราษฎร์และหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะมันก็จะเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหม
ค่ะ
มีสมุทรสาครอยุธยาและหลังจากนั้นมันก็ไปออกที่นครพนม
ค่ะ
แล้วก็ดันไปเจอครู2คนก่อนที่รถจะจอดทิ้งในป่านี่คือประมวลเส้นทางทั้งหมดแล้วนะฮะ3วันที่ว่าจะรู้ไหมว่าเสี่ยอยู่ไหน
อืม
ยิ่งนานวันเข้าการหาตัวนะฮะหรือหาร่างจะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆอีกขณะเดียวกันเมียหนึ่งก็ไม่ค่อยอยากจะคุยเมียสองก็เอาแต่ร้องไห้ส่วนครูสาวก็เอาแต่เครียด
อืม
ส่วนเมียซึ่งมีผัวเป็นคนทำอู่รถ
ค่ะ
ก็เอาแต่เก็บตัวทั้งหมดนี้คือตัวละครที่สัมพันธ์กับการสาบสูญของเสี่ย